จับตาดูสถานการณ์กันอยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับแต่โอกาสที่ว่าจะเกิดขึ้นยักษ์ เป็นไป อ๋อ
ค่ะค่ะคุณเพชรรัตน์ยังอยู่นะคะ
โอกาสที่จะเกิดขึ้นยักษ์สึนามิเหมือนปี 2447 นี้ก็คงจะ คงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าในจุดเกิดเหตุมันอยู่ห่างจาก
ค่ะ
ที่แล้วไป200กว่ากิโลนะครับ
อ๋อค่ะก็เลยค่อนข้างจะมีความมั่นใจกันว่าอาจจะไม่เกิดรุนแรงเหมือนกับคราวนั้นนะคะ
ครับผม ครับใช่ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณเพชรรัตน์คะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราจะติดตามไปอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะคุณเพชรรัตน์บัวเพชรนะคะผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะซึ่งที่กระบี่นั้นนะคะก็มีหอเตือนภัยสึนามิทั้งหมด 120 หอด้วยกันนะคะก็กระจายอยู่ตามชายฝั่งนะคะแต่ก็มีการสั่งให้ประชาชนนั้นอพยพออกจากพื้นที่ที่เข้าข่ายว่าเสี่ยงภัยทั้งที่ในตัวเมืองกระบี่นะคะอำเภอเมืองกระบี่ที่อ่าวลึกอำเภอเหนือคลองและอำเภอคลองท่อมรวมไปจนถึงที่เกาะลันตาด้วยนะคะเพื่อจะขึ้นไปยังที่สูงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงเฝ้ารอดูสถานการณ์ถึงแม้ว่าหลายคนนั้นประเมินว่าคงจะไม่รุนแรงถ้าเทียบกับเมื่อปี
ค่ะ
2547 ซึ่งผลนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไปมากถึง 230,000 คนค่ะ
ค่ะส่วนความเสียหายที่มีรายงานเข้ามาหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วไทยก็รู้สึกได้เหมือนกันเนี่ยนะคะที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนั้นทั้งผู้ป่วยญาติแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันขนย้ายผู้ป่วยจากอุบัติเหตุลงมาด้านล่างหลังจากที่มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะคะอาคารของทางตึกนั้นก็มีรอยร้าวเกิดขึ้นนะคะที่พื้นมีรอยร้าวประมาณ2เมตรแล้วก็ฝ้าเพดานภายในห้องตรวจศูนย์หัวใจก็ทรุดตัวลงมาซึ่งเบื้องต้นนายธีรกิจหวังมุทิตากุลนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีก็เข้าไปดูแลตรวจดูรอยร้าวของตึกดังกล่าวแล้วก็สั่งการให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะอันนี้เป็นความเสียหายเบื้องต้นที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีภายในตึกฉุกเฉินชั้น3ค่ะ
ค่ะนี่เป็นภาพที่ตัวเมืองของภูเก็ตนะคะขออภัยค่ะหาดใหญ่นะคะสงขลาซึ่งก็เพิ่งจะผ่านพ้นจากเหตุคาร์บอมไปเมื่อวันที่
ค่ะ
31 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่หลายคนนั้นอพยพลงมาจากตึกสูงนะคะเพราะว่ารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะโรงแรมเจบีหาดใหญ่นะคะแล้วก็ที่ไม่ไกลจากนี้ไปก็คือโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่านั่นเองนะคะนี่เป็นฝั่งของโรงแรมโซฟิเทลของทางเซ็นทรัลนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่กลางเมืองหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ค่ะไปดูอีกสายหนึ่งผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปอยู่